บอลกลับมาอยู่เท้าของด้านสีน้ำเงินนำอยู่ 1-0 ม้วนอยู่ครับยังหาที่ไม่เจอ แต่ว่าโดนสีแดงจิ้มบอลได้แต่ทนายตุ๊กคืนกลับมาอีกยังไม่ได้ครับเบิ้ลคืนมาให้ทนายตุ๊กทนายตุ๊กพลิกลงมาทางขวาทนายตุ๊กจ่ายเข้าในมาลูกนี้สวยงามครับท่านสาวภูมิชงมาเอง ลูกนี้โอ้โหลูกนี้โดนทางด้านสีแดงตัดไม่ได้ไปแล้วทนายโต้ง โต้งเอาสวยงามครับทางซ้ายว่างๆเลยครับแตะเข้าในมองไปแล้วตู้มองไปแล้วตู้ปาดโผล่เข้าไปทนายโต้ง ทนายโต้งดึงจังหวะก่อนนายโต้งมองมีใครไหมเติมมาเติมมาหน่อยเติมมาหน่อยสีแดงอยู่ไหน เดี๋ยว กระเป๋าอยู่ตรงนี้ครับกระเป๋าอยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงอัฒจันทร์นี่ครับมาดูครับ กระเป๋าสีดำอยู่ตรงอัฒจันทร์ครับมาแล้วครับนายตั้ม ตั้มลากมาออกมาทางซ้ายดึงจังหวะก่อน โอ้โหสีแดงลุยหนักครับตอนนี้ตามอีกลูกหนึ่งลากเข้าไปลากเข้าไปแล้วถึงเส้นหลังยิงโอ้โห กองหลังสุดยอด โอ้โหเป็นไปได้ยังไงนึกว่าจะได้ประตูตีเสมอซะแล้ว สีแดงกำลังลุยหนักครับตอนนี้ตามอยู่ลูกเดียว ทีมสีแดงลงมาวอร์มด้วยครับให้มันคุ้มค่าชุดหน่อยครับ <laughs> ตอนนี้ท่านนายกลงไปวอร์มรอแล้ว โอ้โห เอาละครับ เอาบอลเริ่มเกมมาต่อครับ ต้องให้มีความสนุกสนานไปเรื่อยๆนะครับวันนี้เป็นวันของพี่น้องชาวทนายความทุกท่านนะครับเสร็จภารกิจทุกอย่างแล้วก็นั่งกินข้าวร่วมกันครับพบปะสังสรรค์นะครับไม่ต้องรีบกลับนะครับวันนี้พรุ่งนี้เลยวันพัก2 วันนะครับบอลกลับอยู่ที่สีน้ำเงินมาทางซ้ายสีน้ำเงินยาวเข้ามาลูกนี้หลุดไปแล้วครับไปได้ครับไปได้ไปได้ครับลูกนี้ไปได้อยู่ครับลากเข้าไปโอ้โหลบยังไม่ล้มยังไม่ล้มเร็วมากยังไม่ล้มลูกนี้ลูกโทษอีกแล้วครับ ผมบอกแล้วครับลูกโทษครับเพราะว่าบอลมันไปแล้วแต่คนกองอยู่กับพื้นครับโอ้โห เสียดายจริงๆครับ โดนลูกโทษเป็นลูกที่2ยังไม่รู้ครับว่าจะได้หรือไม่ได้แต่ไม่รู้ยังไม่รู้ แหม ความเร็วสุดยอดครับ อ๋อรับงานมาใช่ไหมครับกองหน้ารับงานมาทนายเลยนะครับทนายเลย ทนายเอก โอ้โห เอาสาววงสีงามอีกแล้วครับเป็นคนจริงลูกโทษรับหน้าที่ครับโอ้โหความเร็วจีจริงๆสัญญาณลูกหวีดแล้วครับ สามตัวพร้อม วิ่งเข้าไปครับแต่นั้นเรียบร้อยโอ้โห 2-0 ครับนำไปแล้ว 2-0 ครับ แต่นี่เป็นแค่ครึ่งแรกเดี๋ยวคิดอะไรมากครึ่งแรกครึ่งแรก ครึ่งแรก40 นาทีมีเวลา40 นาทีมีเวลา สีน้ำเงินได้เปรียบเบียร์รอแล้ว <laughs> อันนี้แค่ครึ่งแรกครับยังมี40 นาทีหลังเปลี่ยนตัวสาภูมิเปลี่ยนตัวสาภูมิหน่อยผู้ทำประตู2 ลูกอ๋อพักก่อนเอาเร็วๆตัวสำรองลงมา ตัวสำรองอยู่ไหน พี่ยาวสาภูมิเขาเปลี่ยนตัวเร็วๆเอาเบอร์ไหนลง น้องๆเซนเตอร์ ให้เขาเล่นก่อนให้พี่ยาวเล่นก่อนพี่ยาวเล่นก่อนให้พี่ยาวเล่นก่อนมาให้พี่ยาวลงไปเอาสาภูมิมาเล่นหลังเอาหลังไปแน่นๆก่อนเอาเปลี่ยนกองหลังไว้เป็นกองหน้าใช่ แผนการเล่นเร็วๆวิ่งออกมาครับวิ่งออกมา เกมเริ่มต่อไม่เสียเวลาครับครึ่งละ40 นาทีโอ้เล่นให้เต็มที่เลยนะครับพักครึ่งเดี๋ยวเราเข้าสู่พิธีการนะครับเมื่อตอนไหนเราก็เศร้าตอนนั้นแหละเพราะเราไม่ได้ใช้ไฟ <laughs> เอายิงโอ้โห ล้มไปไม่ได้ลูกโทษอีกเหมือนเดิมถ้าสีแดงล้มไปถึง10 ครั้งก็ไม่ได้ <laughs> โอ้โหเกมอยู่ในเท้าของทนายตุ๊ก โอ้โหลูกเต้ามาเบิดเมียกับมาลูกกับมาโอ้ติดตะมวนกับครอบครัวทนายความนี่ตามบอกกันมาเปิดยาวมาแล้วครับไม่รับอีกแล้วครับเปิดยาวอีกแล้วครับเบอร์19ครับทนายเอกอีกแล้วครับเดี๋ยวจะลูกโทษลูกที่3หรือเปล่าครับลากไป ลากอีก ลากใช่โอ้โหงานลูกเกิดมาที่หมายเลข12สีน้ำเงินโอกาสยิงโอ้ไปนู่นเลยครับลูกบอลให้หน่อยลูกบอลไปเอาลูกบอลให้หน่อยลูกวิ่งวิ่งวิ่งคนหนึ่งลูกวิ่งไปเอาบอลให้หน่อยลูกเอ้ยลูกคนไหนก็มารอแต่ลูก รอคือพอนะ <laughs> โอ้เก่งมากลูกช่วยกันลูกอยู่หลังประตูลูกคอยเก็บบอลลูก บอลกลับไปที่เท้าสีแดง สีแดงเป็นกองหน้าอยู่ครับพี่เมย์สีแดงจ่ายบอลมา โอ้โห โอ้โหบอลอยู่ที่ทนายตั้มทางซ้ายนะครับทนายโต้คืนหลังมา ลากบอลขึ้นมาอีกลากบอลขึ้นมาอีกครับลากบอลขึ้นมาอีก เปิดทนายตั้มโอ้โหลูกนี้ทนายตุ๊กดักกินเลยครับทนายตุ๊กโอ้โหบังน้องๆกลับมาเอาตั้มไล่อยู่โอ้โหกองหลังดีมากครับตอนนี้ โอ้ลูกนี้ไม่ได้ลูกโทษนะครับอยู่ในคนละเขต <laughs> ขอโทษนะครับขอโทษให้อภัยซึ่งกันและกัน เอาบอลมาตั้งครับวอร์มครับวอร์มครับนักเตะสีแดงรู้สึกว่าจะนักเตะสำรองไม่ค่อยวอร์มกันครับต้องวอร์มหน่อยนะครับ <laughs> เอาละครับยังไล่กันอยู่ครึ่งเวลาแรกยังอยู่ในครึ่งเวลาแรกอยู่ครับเปิดลูกนี้ป๋ายาวไม่ทันครับ ยังอยู่ในครึ่งเวลาแรกอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ40 นาทีนะครับ ยังอยู่ในครึ่ง แบตเตอรี่เราชาร์จในมือถือพอไหมท่าน มือถือเราชาร์จโทรศัพท์ชาร์จไมค์ลอยไว้ให้เต็มนะสำรอง <laughs> เอาเก็บบรรยากาศครับเก็บบรรยากาศเอาครับสีแดงได้โอกาสเปิดประตูยิงโอ้โหไม่ตรงครับลูกนี้พยายามเปิดให้กองหน้าแล้วแต่มันไม่ตรงครับ บอล มันออกมาทางขวาแล้วครับตอนนี้สีเบอร์12ครับ ลากบอลแล้วครับลากไปแล้วครับเบอร์12เราความเร็วจีทีเดียวครับลากยาวขึ้นมาเลยครับเจอทนายวุฒิดักไว้อยู่ ทนายวุฒิดักไว้แล้วเบิ้ลก็เบิ้ลก็ล้ำหน้าทีครับล้ำหน้า ตั้งบอลแล้วเล่นเร็วทันทีครับบอลที่ทนายวุฒิ นายวุฒิเปิดมาให้ทนายโต้ง กลับมาที่ทนายวุฒิ ทนายวุฒิมองไปด้านข้างเลยครับสวยครับลูกนี้ให้ทนายตั้มไปแล้วครับตั้มลากแล้วครับตั้มลากแล้วลากแล้วครับไม่มีตัววิ่งวิ่งแล้วให้ ทันทีครับให้มาแล้วทางซ้ายจับบอลได้แล้วโยนไหมจะโยนได้หรือเปล่าหาตุ๊กได้ไหมได้แล้วครับหนึ่งจังหวะล้วงโอ้โหบอลกลับมายังไม่ออกครับยังไม่ออกครับเล่นต่อครับฟาวครับฟาวครับฟาวลูกนี้ฟาวแน่นอนครับถ้าไม่ให้ฟาวผมก็เป่าให้ฟาวเหมือนเดิมครับ <laughs> โอ้โห ได้ลูกฟรีคิกครับทางด้านสีแดงครับ เอาแล้วสีแดงจะได้ลูกโทษ2ลูกหรือเปล่าเหมือนสีน้ำเงินไหมยังไม่รู้ <laughs> เปลี่ยนตัวอีกแล้วครับเปลี่ยนตัวอีกแล้วครับหมุนเวียนนักเตะให้ดีนะครับทั้งสองสีหมุนเวียนนักเตะให้ดีนะครับ 3,000 ไม่ได้มากไม่มายครับแต่ได้3 ถาดครับ <laughs> สามารถจัดได้ถึง6 72 ป๋องครับ <laughs> 3 ถาด72 ป๋องกินได้ทุกคนเลยครับ นักเตะมากันเยอะสุภาพสตรีเตรียมแข่งกีฬาพื้นบ้านนะครับบอกไว้ก่อนนะครับสุภาพสตรีทุกคนนะครับที่มาวันนี้เตรียมแข่งกีฬาพื้นบ้านนะครับโปรดรับทราบไปด้วยนะครับ ว่าผู้ชายผู้หญิงให้แข่งกีฬาพื้นบ้านนะครับเอาครับสีน้ำเงิน สีน้ำเงินมาทางขวาลากไปเรื่อยๆลากไปเรื่อยๆครับสีน้ำเงินลากสีแดงไปเรื่อยๆเปิดเข้าไปแล้วตู้สีน้ำเงินเกี่ยวได้สีน้ำเงินลากไปอีกลากไปอีกถือเส้นแล้วเปิดโดนดักครับโอ้โหสุดยอดได้แค่เตะมุม ได้แค่เตะมุมครับเอาบอลไหนแล้วบอลไหนครับบอลสำรองครับบอลสำรองชดเชยนะครับนักเตะไม่มีแรงวิ่งแล้วครับตอนนี้เอาบอลสำรองครับส่งเข้าไปแล้วครับส่งเข้าไปแล้วส่งบอลสำรองเข้าไปแล้ว ที่เหลือก็วิ่งไปเอาบอลหน่อยนะครับเด็กๆวิ่งไปเอาบอลหน่อยใครที่อยู่ด้านนอกวิ่งไปเอาบอลด้านหลังนู้นเดี๋ยวมันจะหายไปเอาดูครับด้านหลังตรงรั้วหน่อย ช่วยนะครับช่วยกันเก็บบอลมาไม่งั้นจะไม่มีบอลเตะนะครับ <laughs> ลูกนี้เปิดเข้ามาครับลูกเตะมุมสีน้ำเงินยิงลูกนี้โดนสกัดเอาไว้บอลกลับมาเข้าทางสีน้ำเงินอีกครั้งสีน้ำเงินยิงลูกนี้สีโอ้ทนายตั้มดักไว้ได้ไปแล้วไปแล้วสีแดงไปแล้วทนายตุ๊กวิ่งแล้ว โอ้โห สีแดงของทนายตุ๊กวิ่งแล้วครับลากเข้ามาครับยิงนี่ครับฉลับเรียบร้อยเรียบร้อยเข้าแล้วผมบอกแล้วว่าเข้าจริงๆโอ้โหไม่บอกเข้าไม่เข้านะเนี่ย <laughs> ไล่มาเป็น1-2ครับโอ้โหฉลับนี่มันเหมือนเข้ามันเข้าจริงๆเหลืออีกประมาณไม่รู้ครับ <laughs> ไม่รู้ต้องรอผู้ตัดสินเขาเป่าถึงจะรู้ พอจบเสียงนกหวีดวิ่ง400 เมตรเตรียมพร้อมครับมีทนายตุ๊กกับทนายครับ ใครนะอีกคนโอ้เตรียมพร้อมด้วยวอร์มยืดเลยให้ยืดก่อนให้ยืดก่อน พอจบปุ๊บวิ่ง400 เมตรเราจะปล่อยกันตรงหน้านี้เลย เราจะปล่อยตรงนี้เลยครับ ให้วิ่ง400 เมตรคน2คน ได้ข่าวว่าคนละ10 ถาด ได้ข่าวว่าคนละ10 ถาดเราจะปล่อยอยู่ตรงนี้ครับตรงนี้ครับหน้าประธานเลยครับ วิ่งอยู่ในวิ่งนี่ให้รัดลู่ได้ครับ ให้รัดลู่ได้นะครับ400 เมตรแต่ต้องเกิน100 เมตรก่อนรัดลู่ เอาละครับ ปล่อยอยู่ในทางสีกันไล่มาเป็น1-2ครับทางด้านสีแดงครับไล่มาเป็น1-2จากการยิงของทนายตั้ม แล้วก็น้องอะไรนะคนนึงที่มองหน้าจอยๆ น้องชินน้องชินน้องชินทนายชิน โอ้ ช่วยกันดีมากทนายชินได้ข่าวว่าสาวๆเยอะเหลือเกินนะครับทนายชินเนี่ย หล่อมาก ทนายตั้มเปิดมาให้กับน้องอะไรครับนี่ นายคิน น้องแบงค์น้องแบงค์น้องแบงค์ ภาษาอังกฤษเขาเรียกน้องแบงค์นะครับภาษาไทยเรียกน้องธนาคาร <laughs> แล้วไงลูกเอายิงโอ้โห โดนสกัดออกมาได้ครับโอ้โห 1-2เดี๋ยวดูผู้เล่นก่อนนะครับมีผู้เล่นบาดเจ็บ มีผู้เล่นบาดเจ็บดูเพื่อนนะครับน้ำมาน้ำมาน้ำน้ำน้ำพยาบาลพยาบาล พยาบาลเอาน้ำลงไปหน่อยวิ่งเอาน้ำไปให้ก่อนเร็ว ดูเพื่อนก่อนดูเพื่อนก่อนอาการบาดเจ็บ เบอร์หนึ่งอุดรไปแล้วเร็วๆพยาบาลแล่นแล่นแล่น เอาน้ำไปน้ำ ขอต้อนรับสุภาพสตรีทุกท่านนะครับพี่น้องชาวทนายความทุกท่านรับเสื้อเลยครับ แต่ว่าผู้หญิงจะต้องแข่งกีฬาพื้นบ้านนะครับจำไว้นะครับผู้หญิงจะต้องแข่งกีฬาพื้นบ้านผู้ชายแข่งฟุตบอลแล้วให้ผู้หญิงแข่งกีฬาพื้นบ้านโดยเฉพาะผู้ชายผู้หญิงจะได้แข่งชักเขย่อร่วมกันนะครับ ผู้หญิงมีเท่าไหร่จัดลงไปเดี๋ยวค่อยผู้ชายเสริม สีชมพูรู้สึกว่าจะมาเยอะเหลือสีเหลืองอะคิดดูก่อนนะสีเหลืองโทรตามมาหน่อย <laughs> โทรตามมาหน่อย โทรตามเพื่อนหน่อยนะครับสีเหลือง เดี๋ยวดูเพื่อนหน่อยนะครับดูเพื่อนก่อน รถพยาบาลแจ้ง1669นะครับแจ้ง1669รถพยาบาล ถ้าเหตุการณ์เกินไปก็แจ้ง1669โอเคเปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัวไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวเอาน้ำเย็นเอาน้ำแข็งมาคบก่อนครับ ล้มครับมีอาการบาดเจ็บ น้ำแข็งครับน้ำแข็ง ข้อเท้าไม่ต้องไปทำอะไรมากนะครับวางไว้ตรงข้างๆเดี๋ยวจะเอาน้ำแข็งกับน้ำไปประคบให้ครับมีอาการบาดเจ็บเดี๋ยวจะไม่ได้กินข้าวด้วยกันเอาน้ำลงไปเลยครับขวดหนึ่งไปเลยครับนู่นครับด้านหลังประตูช่วยกันครับเอาครับเปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัว ปรบมือให้เป็นกำลังใจกับผู้บาดเจ็บนะครับปรบมือให้หน่อยครับปรบมือให้พี่น้องเราหน่อยครับปรบมือให้หน่อยครับเป็นกำลังใจปฐมพยาบาลก่อนหายเจ็บแล้วลงมาเล่นใหม่ได้ เร็วเร็วเร็ว ได้ข่าวว่า400 เมตรจบครับครึ่งเราเตรียมตัวปล่อยตัวตรงนี้เลยครับหน้าผู้ชมเลยครับ ท่านทนายแดนไทยมาแล้วครับท่านทนายแดนไทยกรุณารับเสื้อเลยครับ ท่านทนายแดนไทยรับเสื้อหน่อยรับเสื้อรับเสื้อเร็วๆเสื้อกางเกงถุงเท้าเบอร์เลยดูเลย ดูเบอร์ของตัวเองเลยได้เบอร์อะไรปกติ ดูรายชื่อเลย รายชื่ออยู่ข้างๆ2-2แล้วป่ะ 2-2แล้วครับท่านผู้ชมครับมองไม่ทันเลยครับ อันผมฆ่าบอกพี่น้องเพิ่งมากครับ2-2ใครยิงใครยิง อ๋อ ทนายโต้ครับทนายโต้ครับเสมอ2 เท่านะครับ กรรมการครับเป่าเปิดไปแล้วครั้งแรกเห็นเปิดเด้อ <laughs> ยังเสมอกันอยู่ <laughs> เราจะปล่อยตัว400 เมตรนะครับเตรียมตัวไว้ครับทั้งสองคนนะครับเตรียมตัวหลังจากจบฟุตบอลครึ่งแรก400 เมตรเราจะปล่อยข้างหน้าตรงลูกโป่งเลยครับวิ่งเลยครับทีนี้ เอาละครับเตรียมตัวไว้เลยครับ400 เมตรครับเตรียมตัวไว้เลยครับห้ามเดินนะครับ <laughs> ท่านเดินนั่นสิบ่แล้ว ให้เดินเยอะให้เดินเยอะให้ผ่าน100 เมตรนะครับวิ่งวิ่งหยุดหยุดวิ่งวิ่งหยุดหยุด แล่นไปน้ำกันดาราแต่ว่า100 เมตรสุดท้ายโค้งหันตั้งท่าดีๆแล่น100 เมตร <laughs> ขอบคุณครับดีเจโอ้โหเครื่องเสียงเตรียมพร้อมแล้วครับ ท่านทานไม่เหมือนกับขอความกรุณาไม่วงดนตรีไว้ใส่เด้อ เอาละครับบอลอยู่ในเท้าของด้านสีแดงเสมออยู่ 2-2 เวลาตอนนี้ยังอยู่ในครึ่งเวลาแรกอยู่ เอาละครับตอนนี้เราการทดสอบระบบอยู่ครับทดสอบระบบอยู่ ตอนนี้การทดสอบระบบอยู่ครับถ้าไม้ทั้งหมดผมจะยืมไม้ดนตรีมาใช้ก่อน ไม้ร้อยเตรียมไว้ไหนเด้อดนตรีเตรียมไม้ร้อยไว้ให้เด้อ ถ้าทานไม่เบิด เสมอ2 เท่าแล้วครับ ยืนแล้ว <laughs> บอลอยู่ที่สีแดงไปอีกแล้วโอ้โห โอ้โหตัวเล็กๆแต่คล่องเหลือเกิน โอ้โห บอลอยู่ที่นี่แล้วของด้านสีน้ำเงินอีกครั้ง ทนายป๋อมครับโอ้โหพยายามพาบอลเข้าไปทนายป๋อม ไม่ผ่านน้องแบงค์ครับน้องแบงค์เตะออก ลูกเตะมุม ทีมงานเครื่องเสียงเราสุดยอดอยู่แล้วครับ เอาละครับเป็นลูกเตะมุมทางด้านขวา ทนายป๋อมจะเป็นคนเปิด โอกาสเป็นของสีน้ำเงินตกลงมายิง3เดือนสกัดไว้โอ้โหยังเสมอ2 เท่าอยู่เกมยังอยู่ในครึ่งเวลาแรกกรรมการดูนาฬิกาแล้วจะทันหรือเปล่าครับสีแดงมาแล้วครับสีแดงเงยหน้าบอลแล้วจุดพูแล้วครับไป100 เมตรไปเลยพี่น้องเอ้ย ประตูแล่นออกมาทางไหนปุ๊บ บอลอยู่ที่นะสีน้ำเงิน แบ็กซ้ายสีน้ำเงินคือป๋ายาวป๋ายาวส่งเข้ากลางมา ให้ได้หมายเลข17ครับกลับไปคืนที่ป๋ายาว ป๋ายาวคืนมาที่หมายเลข17อีกครั้ง แต่ว่าโดนสีแดงแย่งกลับมาได้ สีน้ำเงินยังคงบอลได้อีกครั้งหนึ่งสีน้ำเงินเปิดไปด้านข้าง ยังจ่ายเข้าในมาลูกนี้พลิกมาได้โอ้โหปั๊มบอลกันอยู่ครับ บอลกลับไปเข้าเท้าสีแดงครับชิงกันอยู่ครับออกไปทางขวาครับสีแดงได้บอลอีกแล้วสีแดงเปิดมาได้บอลหน้าประตูหน้าประตูหน้าประตูตวัดเข้ากลางมาจับบอลได้แล้วง้างยิงโอ้ เสยคางครับเสยคางไม่เข้าครับโอ้โหเสยคางครับไม่เข้านะครับไม่เข้า โอ้โห ยิงดีมากเลยครับ อย่าลืมนะครับรายการของสุภาพสตรีเราบอกกฎกติกาแล้วครับต้องทำยังไงบ้างครับบอกกันแล้วนะครับ แล้วคนที่ใส่ได้ต้องเล่นด้วยนะครับ บอกกฎกติกากันนะครับให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าเราแข่งรอบเดียวจบ แต่จะมีหลายคนครับต้องเปลี่ยนเสื้อ ฟาวครับฟาวระวังเพื่อนด้วยนะครับระวังเพื่อนด้วยครับอย่าพยายามฟาวบ่อยนะครับ วันนี้ขอขอบคุณนะครับผู้ให้การสนับสนุนทุกท่านนะครับขอบคุณ ทนายความอุดรธานีทุกคนนะครับที่ได้มาร่วมกิจกรรม วันทนายของอุดรธานีของเราวันปีนี้ก็โอ้โห ยิ่งใหญ่มากครับเล่นสนามใหญ่ที่สนามอบจขอบคุณองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีล้ำหน้าครับล้ำหน้าครับล้ำหน้า <laughs> เปลี่ยนตัวได้ตลอดเด้อเปลี่ยนตัวได้ตลอดเด้อใครเจ็บก็ออกมาพักก่อน หายเจ็บแล้วก็ลงไปเล่นใหม่ ไม่ต้องรีบนะครับพักเลย เราจะมีสองครึ่งเวลาจบคู่นี้แข่ง400 เมตรทันทีไม่มีการเสียเวลาเพราะว่าผู้ชมเยอะไปแข่งรายการสุดท้ายกลัวไม่มีผู้ชม
มันมีแบบเป็นแท่งๆพ่อ กล้วย
ในการแข่งขันวิ่ง 400 เมตรท่านต้องวิ่งไม่เกิน 2 นาทีนะครับอย่าลืมนะครับถ้าเกิน 2 นาทีถือว่าฟาวล์เสียทั้งคู่ <laughs> เราจะจับเวลานะครับเพราะว่า 400 เมตรเขาวิ่งกันแค่นาที 10 วินะครับแต่ถ้าท่านเกิน 2 นาทีถือว่าฟาวล์ทั้งคู่จ่ายทั้ง 2 คน
ก็ต้องวิ่งกลับไปแล้วก็วนกลับมา
ได้ทั้งขุดทั้งหลอกแล้ว โอกาสนี้เป็นของราศีน้ำเงิน เราก็ทำให้ทุกคนมีความสุขไปเรื่อยๆนะครับเสมออยู่ 2-2 นะครับ เกมอยู่ในครึ่งเวลาแรกครับครึ่งละ 40 นาที ส่วนครึ่งหลังถ้ามันมืดก็ว่ากันไม่ได้นะครับ ด้านนอกขออะไรนะครับ ขอเพลงชื่อโคเคนเหรอ <laughs> ขอเพลงชื่อโคเคนหน่อยมีไหมขอหน่อย เอาละครับบอลกลับไปในมือผู้รักษาประตูครับโอ้โหกรรมการดูเวลาอีกแล้วเป็นครั้งที่สอง 2-2 แล้วครับไทยชนะรับ 3,000 แต่ว่ากินด้วยกันครับได้3 ถาด <laughs> 72 ฟองครับจัดได้3 ถาดนะครับตอนนี้เครื่องดื่มเราเตรียมไว้ข้างนอกนะประมาณ 20 ลังนะครับ ส่วนถาดจำไม่ได้ครับมันเยอะเลยครับมองไปไม่ทัน ดูครับบล็อกกลับมาอีก โอ้โห ทีมทนายความหนุ่มปีนี้มาทั้งเมืองอุดรเลยครับมากันหมดเลยครับประมาณ100 กว่าชีวิตเอาละครับหลุดมาแล้วกองหลังสีน้ำเงินอย่ายิงประตูตัวเองนะครับขอความกรุณายิงประตูสีแดงเท่านั้นนะครับ ผมนึกว่าจะง้างยิงประตูตัวเอง สีน้ำเงินมาอีกครั้งครับไม่มีล้ำหน้าแน่นอนแต่บอลมันโดนเข้ามือผู้รักษาประตูเนี่ยนะครับรับได้แล้วส่งให้ทันที เส้นไม่ต้องคิดอะไรมากครับเส้นมันเป็นเรดาร์นะครับมองไม่ชัดแต่ว่ากรรมการเขาเห็นชัดนะครับเป็นเรดาร์นะครับ ส่งมา บอลอยู่ที่ด้านสีแดงสีแดงให้บอลมาน้องแบงค์น้องแบงค์ แบงค์ให้ทนายชินหรือเปล่านายชินสุดรอนายชินโอ้โหลูกนี้แรงไปหน่อยครับนายชินมาเอาบอลไม่ทันแล้วตรงนี้ บอลกลับมาอยู่ทางด้านสีน้ำเงิน หมายเลข25เปิดไปแล้วมาล้ำหน้าครับล้ำหน้าตอนนี้โอ้โหเร็วจีจริงๆ สงสัย ผมคิดว่านักเตะคนนี้ถูกซื้อมาจากต่างประเทศวิ่งเร็วจริงๆครับไม่ทันเลย โอ้ ซื้อตัวมาจากต่างประเทศตอนนี้โค้ชสีแดงก็ประกบไลน์แมนอย่างเดียวให้ล้ำหน้าบ่อยๆ <laughs> อย่าใจขาดนึง <laughs> สีแดงสำหรับผู้หญิงนะครับทนายผู้หญิงครับขอความกรุณาท่านเตรียมกีฬาพื้นบ้านไว้นะครับแจ้งกฎกติกาแล้วนะครับเล่นยังไง ซ้อมไปเรียบร้อยนะครับ เตรียมแข่งนะครับได้ข่าวว่าเขามีการดื่มเบียร์ด้วยครับผู้หญิงก็เตรียมไว้ครับคนดื่มเบียร์เก่ง